กลับมาอีกแล้วค่ะกับคำถามยอดฮิตจากทางเพจนั่นเองนะคะ ใครที่มีปัญหาไขมันส่วนเกินเยอะๆแบบอ้ำบ้างคะวันนี้อ้ำก็อยากได้คำตอบเหมือนกันค่ะ วันนี้เราอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเช่นเคยนะคะ คุณหมอเนตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมโซแฟตช่วยเรื่องอะไรคะคุณหมอ
ค่ะ Meso Fat คือการฉีดสลายไขมันนะคะเพื่อแค่แก้ไขปัญหาไขมันเฉพาะจุดที่เป็นไขมันส่วนเกินหลังจากเราฉีดไปปุ๊บเซลล์ไขมันส่วนเกินมันจะเกิดการแตกตัวแล้วก็สลายไปพร้อมกับของเสียของร่างกายค่ะ
อืมแล้วส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามาฉีดอะค่ะนิยมฉีดส่วนไหนของร่างกายบ้างอะคะ
ค่ะผู้ที่มีปัญหาไขมันส่วนเกินสามารถฉีดได้ทุกจุดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแก้มเหนียงแขนหลังแขนขาหรือว่าบริเวณหน้าท้องก็ได้เช่นกันค่ะ
อืฉีดได้ทุกส่วนของร่างกายเลยถูกไหมคะ
ใช่
สำหรับใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาไขมันส่วนเกินก็สามารถเข้ามาฉีดได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในการฉีดครั้งหนึ่งค่ะคุณหมอมีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้างคะ
หลังจากฉีดไปแล้วนะคะเราอาจจะต้องทานน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็แผลที่ฉีดอะค่ะมีโอกาสจะบวมได้แต่ว่าประมาณ1-2วันก็หายแล้วอะค่ะแล้วก็งดการกินของทอดของมันเนาะเราอุตส่าห์ฉีดไขมันแล้วเราไปกินของทอดของมันก็มีค่าเท่าเดิมเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติค่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ โอ้โฮดีมากเลยค่ะคุณหมอเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนใครที่มีปัญหาไขมันส่วนเกินเยอะแบบอ้ำน่าสนใจไหมคะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะอย่าลืมให้ Alinda Clinic นะคะดูแลในเรื่องนี้สำหรับทุกคนค่ะ ใครที่มีปัญหานะคะเข้ามาปรึกษาได้ค่ะที่ Alinda Clinic รังสิตเมืองเอกหรือว่า inbox เพจมาถามเราก็ได้นะคะยินดีให้บริการอยู่ตลอดทั้งวันค่ะมากไปกว่านั้นคือเรายังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะรอคุณลูกค้าอยู่นั่นเองนะคะอย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะ